งั้น
เข้าไปดิ
ออกมาแล้วผม
ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดักฟาร์มร้อยเพื่อนล่อซื้อ
สวัสดีครับ
นี่ครับมันลาก
ผมเพิ่งมาเล่นใหม่มารับผมน้อย มาเข้าทางไหนเนี่ย
มันลาก มันลากมันลากมันลากผีอยู่
พี่ครับมันเข้าทางไหนครับทำไมมีแต่กรงเนี่ย
ฝั่งนี้แบงค์ฝั่งนี้แบงค์เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ กูลืมว่ามันขับรถแล้วมันดูไม่ได้ ไอ้นี่ล่อผีวิ มันมันมันจะเอาไปยิงไหนวะ แบงค์ลงไปยิงแล้วแบงค์ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่
ทางไหนครับพี่ ไหน
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกพี่มาช่วยหน่อยบอกมาดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
<laughs> โอ้มันเห็นกูบอกแล้วไอ้แบงค์โอ้
นายมาช่วยผมหน่อย
ยิงมันก็ยิงสวนกูบ้างดิอย่ายิงโดนนะ มุดมุดเฮ้ยพี่โดนโดนบางเงี้ย
เฮ้ยโดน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 
เออเนียนเนียนหน่อยดิเฮ้ย
โอ้ยผมไม่ก็เฮ้ย เฮ้ยโดนหัวโดนหัว โอ้โหเดี๋ยวเลือดดิ
มันก็บอกมันออกมาดิแบงค์
มาช่วยหน่อยดูดู
ไปไหนแล้วน่ะ
ดูดิโดนโดนมืดแล้วนะผมว่านะ
มันออกมาไหมน่ะ อุ้ย
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ต้องเดินเดินเดิน
ไงไง
แบงค์มันก็ยิงหลังทำท่ายิงดิ
ขอมันขอมัน
ขออยู่ขออยู่
มันตั้งบังเกอร์ตั้งเออตั้งโล่ตั้งโล่อย่างเงี้ยอย่ายิงโดนกูนะ
ไม่ขับรถวนทำไมยิงดิ
มันอยู่ไหนอะแบงค์ ไปไหน
ขอมันดิขอมัน
แม็กหมดนะนาย
ซื้อซื้อของมันเลยอย่าไปกลัว อยากได้ของมึงก็ซื้อดิลงทุนขอมันขอมันขอมันฝั่งวันนี้
เดี๋ยวได้ผมกด เอฟ สิบก่อน
มันอยู่ไหนวะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่มันบังหินผมยิงไม่ได้อย่างเงี้ยว่าไปดิ
มันบังหินอ่ะนาย โอ้แม็กก็แพงเหลือเกิน
ซื้อเลยซื้อเลยลงทุนยิงแม่งไปเลย
มันบังหินมันหินเล็กๆอ่ะบอกมันดิ
มันวางหินเล็กๆครับผมว่านะ
มึงก็บอกมึงก็แหวงมึงก็เชิญมันไปไอ้ พี่ขี่รถมาหาผมแล้วดันพร้อมกันดิ
ยิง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 
พี่พี่พี่ขี่รถมารับผมแล้วเข้าพร้อมกันนะ
ไม่เอาไม่เอามันเสี่ยงเกิน
โอ้โห งั้นก็ขี่รถชนเลย
รู้ละรู้ละ รู้ละรู้ละทำไง
ทำไงทำไง
ยิงยิงมันยิงมันก่อนยิงมันก่อน
เนี่ยมันติดหิน ผมเล็งตรงหัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงได้เลยยิงได้เลย
มันอยู่โล่พี่มันอยู่โล่มันอยู่โล่พี่มันอยู่โล่พี่ผมบอกว่า
ยิงมัน
เฮ้ยมันจะแตก
เจ็บแล้ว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 
มันตั้งโล่พี่มันตั้งโล่บอกไปดิมันตั้งโล่บอกมาดิมันตั้งโล่
มามามา มันตั้งโล่มันตั้งโล่มันตั้งโล่
เออ โล่เหล็กอะพี่ ปืนผมมันกากไงวะ
ปืนผมมันกากเอเอเคเนี่ย มันโคตรเบี้ยวเลย
ยิงมันยิงมัน
มันตั้งโล่อะพี่
แม็กหมดอีกแล้วพี่
กดซื้อเลย
ตังหมด บอกมันดิ
ยิงมันเนี่ยยิงมัน
ซื้อแม็กก่อน
ผมก็บอกกันที่ว่าแม็กหมดเออตังหมดโอ้
แม็กหมดแล้ว
อยู่มุมนู้นแล้ว
มันเหลือสองพันสุดท้ายแล้วเลยพี่
ไปยิงไปเลย
มันไม่ถึงเงินเงินผมขาดสี่ร้อยพี่
ไม่มีปืนอื่นเหรอ
ไปนี้ผมเอามากระบอกเดียว
ตัวเปล่า
ผมว่าจะมายิงผีผมมาตัวเปล่านี่มาแต่กระเป๋า
โอ้ยเหี้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวทิ้งปืน
มามามา
มันก็กระโดดขึ้นรถกับมันดิแบงค์ขึ้นรถกับมันเลยแบงค์ขึ้นรถกับมัน
เก็บเองเก็บเองทิ้งแล้วทิ้งแล้ว แต่มันติด
ไหน
ทิ้งตรงข้างรั้ว
ผีอ่ะผีมาหาผมอ่ะ
ไม่ตรงข้างรั้ว
พี่มารับผมดิผมจะยิงช่วยนะ
ไอ้เคาะเนี่ยฝั่งเนี้ยคือเคาะฟรีเลยเก็บเนี่ยไปเก็บดิ
นี่ผีผมลงไปเก็บไม่ได้
มันอยู่ไหน มืดอะ
โอ้โหเฮียชิบหายละ
มืดป่ะอย่างงี้มืดเฮ้ยผมมืดอย่างเงี้ย
มีแต่มีไม่มีเนี่ย
ไม่มีผมมีแต่กำปั้น
พี่ผม พี่ผมมืดป่ะอย่างงี้ดิ
ทำปั้นปล่อยไปก่อน
โอ๊ยโอ๊ยผมมืดพี่ ยาไม่มีด้วย
โอ้โหมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีผมมาแต่ฟาร์ม ไอ้พี่ผมซีดผมจะเลือดไหลตายแล้วพี่
พี่ผมมืด เลือดตกพี่เลือดตกเอ้ยเอ้ยสวยสวย
ให้กูทำไง
พี่
ผมจะเลือดไหลตายแล้วนี่
ปั๊มยาให้หน่อยปั๊มยาให้หน่อยดิ
มาปั๊มยาหน่อย
โอ้โหใช้เวลาไหมนี่
โอ้โห
กูดันละ
พี่ ผมตายพี่สู้ไม่ไหวนะ
เออเห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ อุ้ยกูแตก
ตาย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 
เออสวยสวยสวย
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวว่ะ
มันตายไหมมันตายไหม
สวยสวยสวย
โอ้เดี๋ยวลงไปแก้มือ สวยปะวะไอ้แบงค์มาดิยัง กูโดนผีตบหลังเฉยๆเมื่อกี้นี่ เอาใหม่แบงค์เอาใหม่ แบงค์มันอยู่ไหนแบงค์ ห้องไหนห้องไหน ศูนย์สองใช่ป่ะ ไอเออลงแล้วแล้ว ไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหวอะครับคนดูดูเอา กูร้อนเลยกู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมจะลงไปแก้มือ
ไอ้หนักกูที่หายเลยเฮีย
กูลงมาแล้วแบงค์ มันอยู่ไหนวะแบงค์ แบงค์มันอยู่ไหน เอาไอ้แบงค์อู้ ไอ้เหี้ยกูซื้อเกาะผ้าคุย โอ้ ตรงไหนแบงค์ ตรงไหนวะกูไม่เห็น งั้นขึ้นบนหินดิ ออกมันเข้าไปข้างในเหรอ มันอยู่ไหนตอนเนี้ย เอ้า มันมันว่ายังไง แต่ ไม่ใช่แล้วอะไร ไอ้เหี้ยแม่งสู้ไม่ได้สัตว์ตัวป่าด้วยมันอยู่ไหนตอนเนี้ย จะอ้อมได้ไงวะเนี่ย เราต้องอ้อมนะครับ รถหน้าเมืองมีปะวะ กูจะขี่รถเข้าไปแล้วโดดยิงมันเลยอะ <laughs> จังหวะ จังจังหวะแบบ มีรถปะวะ เออ เออ เออเดี๋ยวดิ พี่อยู่โดมพี่พี่อยู่โดมบนวงกลม เอ็งไปเอารถมาดิ มันเห็นกูได้ไงวะ
แล้วโดดไปก่อนทำไมนายนายเห็นมัน ผมไม่เห็นเลย
หลังเข้าหลังเข้ามาดิ
หลังเข้าหลังเข้าผมงงเลยอะไรเข้าหลัง
แบงค์แบงค์มันยิงบอลตรงอ่ะ
บอสบอสตายยังไงนายยิงบอสตายยัง
ไม่ยิงอ่ะมันยังไม่เกิดเลยอ่ะ มัน
ยังไม่เกิดเลยเหรอ
อืม
แบงค์มันมันมันอยู่ที่เดิมปะตรงที่มันอันนั้นปะ
มีแดงมีแดงมันไม่มี ทำเลยเดี๋ยว กลับเก็บก่อน ทำเลยระวังด้วยนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนายผมขึ้นด้วยดิ
เฮ้ย
ไปเลยก็จะฟาร์มไปเลยจะมาฟาร์มไม่ใช่ไหม ผมจะกลับเซิร์ฟ
เออ
เอาทิ้งผมอยู่คนเดียวผมก็โดนมันยิงตายดิ
ไปดูสิครับ มีมี
สู้ไม่ไหว
มีมีปืนเท่ากันมันก็ยอมตายแค่นั้นแหละ
มันยังไม่ไปแบงค์
เร็ว
มารับหน่อยมารับหน่อย
มีมือเท่ากันสองแขน ถ้าไม่สู้ก็แพ้ก็ตายไปแค่นั้นแหละ
โอ้
อันนี้ปากดีจังวะ
ปืนก็ให้แล้วจะเอาอะไรอีกวะ
เอาอย่า
โอ้มีห่วยให้มีตามผีเอาไป
โอ้โหไอ้แบงค์อยู่หน้ากูเลย
มันเอา มันได้อะไรอ่ะ
ยากูยังใช้แบนเดดอยู่เลยยึดแค่
ไอ้กูใช้ดี
ผม
เอ็กซ์ ได้จังหวะเนี้ย
ผมตีไปผมได้อะไรนะผีเนี่ย
มึงก็ลองตีดูสิ
นายก็ล่อผีมาให้ผมดีผมยืนรอตรงนี้เนี่ย เร็วๆขับรถมาทางนี้
ไม่ต้องไม่ต้องมันจะไม่เนียน
เออ
มารับผมด้วยไปฟาร์มตรงที่พี่อ่ะมันค่อยมันหลังเข้าไม่ได้ว่าเงี้ย
ทำไม ไม่พอดีกูตายเลยนะพี่
พี่ผมไปฟาร์มกับพี่ดิเดี๋ยวมันก็เกิดมายิงหลังผมเหรอ
เออก็สู้มันตี
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ขึ้นขึ้นจอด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 
รอผีมาให้แล้วนั่นแหละ
ผมไปด้วย
ไปไหนกูจะกลับเซฟมึงบ้าปะนี่
ไปด้วย
กูจะกลับ
อย่าเพิ่งขา
ไอ้เพื่อนมึงอ่ะไอ้เรียกเพื่อนมึงมาเล่นกับมึงอ่ะไป
ไม่มีเพื่อนตัวคนเดียว
เรื่องของมึง
เอาเฮ้ย
โอ้โหมันรู้ ไปแล้วอ่ะ
แล้วมึงอย่าลืมมากลับมารับกูเด้อ
โอ้โหมันไปแล้วอ่ะโอ้โห ไปดักฟาร์มขอแต่โดนขอยิง มันถึงไหนแล้ว มึงดูดิแบงค์ กูลนอ่ะมึงดูกูลนดิ กูซื้อเกาะเนี้ย ก็ดักฟาร์มไม่สำเร็จแล้วผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ